สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระ เดี๋ยววันนี้ผมมีเหรียญสวยๆ อีกหนึ่งรุ่นมารีวิวให้ชมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญแซยิดเสมา 5 รอบของพระภาวนาวิสุทธิโสภณนะครับ หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข ปีนี้ท่านอายุ 60 ปี 39 พรรษานะครับ วัดประดู่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคนี้นะครับ เพียงหนึ่งในเพียงไม่กี่รูปนะครับ ที่ดังไกลถึงต่างประเทศนะครับ ถ้าใครนะครับ ถ้าใครเคยนะครับ ไปร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล แถวโซนภาคกลางจะต้องเคยเห็นท่านอย่างแน่นอนนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกโซนภาคกลางนะครับ ต้องมีพระมหาสุรศักดิ์ไปร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับนะ เหรียญนี้นะครับจัดสร้างโดยทางวัด จัดสร้างเองทางวัดประดู่นะครับ จัดสร้างเองนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมได้มาฮะรีวิวให้ชมนะครับ 3 เหรียญด้วยกันพอดีผมอยากได้มามากนะครับ เป็นเหรียญที่นะครับตอนนี้นะครับเป็นกระแสอย่างมากนะครับ แล้วก็ราคาเช่าหาค่อนข้างสูงนะฮะผมก็เลยได้มาแค่ 3 เหรียญนะครับ ไม่ได้จองอะไรเขาเลยนะครับ ไปซื้อราคาบวกมา มารีวิวให้ชมเพราะผมอยากได้มากเลยนะฮะ กล่องสีเหลืองนี่จะเป็นเนื้อสัตตะโลหะ กล่องสีเขียวนี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เป็นรูปทรงนะครับ ลักษณะของกล่องนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้ากล่องจะเขียนว่าฉลองอายุวัฒนมงคล ครบ 5 รอบ พระภาวนาวิสุทธิโสภณ วัดประดู่ พระอารามหลวง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อักษรย่อปอดอนะครับ ใช่ไหมฮะ ด้านหลังกล่องจะเป็นนะเป็นลายเซ็นของท่านนะครับ พระมหาพระภาวนาวิสุทธิโสภณนะครับ เราเป็นอักษรภาษาจีนนะครับ ไอ้คำนี้เหมือนรวยเลยนะครับนะเหมือนคำว่ารวยนะครับ นี่ดูกล่องนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะลักษณะของกล่องนะครับ พระแท้ๆดูไว้นะครับเพื่อนนะครับ อนาคตในวันข้างหน้านะครับในภายภาคหน้ามีปลอมอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้ผมชิงมารีวิวพระจริงให้ชมก่อนนะครับ หลายท่านอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ จากการรีวิวพระของผมในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยดูโครงดูโค้ดกันนะครับนะ เป็นเหรียญพิมพ์ทรงเสมาวัดหนังครับนี่พิมพ์ทรงเดียวกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยนะครับนะ เรามาชมกันครับนะฮะเหรียญสวยมากครับนะฮะสวยจริงฮะรุ่นนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อสัตตโลหะนะครับ สัตตะโลหะครับสวยๆเลยครับนะฮะ เป็นหลวงพ่อพิมพ์เต็มองค์นั่งบนตั่งนะครับนะพิมพ์เหมือนหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับ สวยๆเลยครับด้านล่างจะเป็น ลายเซ็นของท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวส่องดูความสวยกันสักนิดหนึ่งฮะ นะครับ เหรียญเป็นงานแกะมือนะครับเนี่ยเป็นงานแกะมือค่อนข้างคลาสสิกครับนะ มีความคลาสสิกในตัวครับนี่เป็นลายเซ็นของท่านนะครับ พระภาวนาวิสุทธิโสพลนะครับด้านข้างก็มีคำว่าพระภาวนา วิสุทธิโสพลนะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ ฉลองอายุครบ5รอบรศ240นะครับเป็นต้นฉบับนะครับรศ240นะครับเป็นพิมพ์เสมาปะฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเขาเรียกอะไรนะครับเป็นยันเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ทราบเรื่องอักขระเลขยันสักเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับที่หลวงพ่อ พระมหาสุรศักดิ์เนี่ยท่านนะฮะท่านเก่งเรื่องอักขระเลขยันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับ เนื้อสัตตะต่อโค้ดตรงนี้นะเพื่อนนะดูไว้นะครับนะ อันนี้รันเลข number 15440ครับนะด้านหลังนะครับด้านหลังเหรียญนะครับ พระแท้ก็ดูไว้นะครับวัดประดู่นะครับนี่ฮะ พระอารามหลวงนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นวัวนะครับเป็นวัวนะฮะก็คือบ่งบอกว่านี่คือปีวัวนั่นเองนะครับมีวัว อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับนี่ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ เหรียญสวยนะครับขอบลงขอบเหรียญนะครับ ครับความต้องคมชัดอย่างนี้นะครับนะ ขอบเหรียญ ดูขอบตัดนะครับ ดูเส้นทรงเส้นเสี้ยนนะฮะ ความสวยของเหรียญครับนะฮะมีความคลาสสิกครับ เหรียญอนาคตมีราคาอย่างแน่นอนครับลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ เหรียญสวยขนาดนี้ลูกค้าดูครับ นี่คือพระแท้ๆดูสีหน้าแววตาไว้ให้ดีครับนะ นี่พระแท้ๆต้องมีลูกกระเดือกนะครับลูกค้าเห็นไหมเอ่ย นะครับต้องมีลูกกระเดือกนะจำให้ดีนะครับตรงคอนะ ดูจุดดูอะไรครับ คมชัดเห็นยันเล็บมือครับนะ ดูครับ นิ้วโป้งของท่านต้องเล็บมือชัดเจนอย่างนี้นะครับนะ ไม่มีนะฮะ เห็นไหมครับเล็บเท้าเนี่ยฮะ ตรงนิ้วเท้าต้องเห็นเล็บโผล่ออกมานะครับนะฮะ อนาคตในภายภาคหน้าลูกค้าดูไว้ดูตำหนิต่างๆไว้นะครับ ครับเห็นไหมครับสวยงามครับนะ สวยงามมากครับดูสีหน้าแววตาหลวงพ่อครับนะฮะ สวยจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เนื้อทองแดงกันบ้างนะครับ ทองแดงกันบ้างนะครับ รีวิวพระแท้ๆให้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับลูกค้า ราคาสูงนะฮะรุ่นนี้ราคาแพงมากนะครับราคาสูง ราคาแรงเลยฮะ ราคาเล่นกันหานี่แพงเลยนะครับเนื้อทองแดงผมก็เปิดมาเหรียญละไปขอเช่าเข้ามาเหรียญละ500นะครับเนื้อสตะโลหะก็เหรียญละ700นะครับราคาสูงครับราคาสูงนะรุ่นนี้นะครับ ราคาแพงนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ ทองแดงเขาจะเป็นทองแดงบริสุทธิ์นะมันจะค่อนข้างออกสีเหมือนนาคนะครับ สีมันจะไม่ทองแดงจ๋าเหมือนกับ พระเครื่องรุ่นอื่นนะครับนะ มันจะเป็นสีออกเหมือนนาคอะลูกค้าเหมือนนาคลูกค้านึกออกไหมนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกทองแดงบริสุทธิ์นะครับ นี่ครับดูสีหน้าพระสักก่อนครับ สวยครับจมูกนี่โด่งเลยนะฮะงานแกะมือโบราณอย่างนี้นี่โอ้โหหายากเนี่ยด้านบนตรงซุ้มเห็นไหมฮะ นี่นะลูกค้านะ ตรงห่วงนี่จะมีพระพุทธนะครับซุ้มพระพุทธเห็นไหมลูกค้า ชัดเจนนะฮะ ครับ ซุ้มพระพุทธนะครับ นี่นะลูกค้านะพระแท้ๆต้องมีลูกกระเดือกนะลูกค้าดูให้ดีนะครับเห็นไหมครับตรงคอท่านนะฮะ สวยเลยนะครับนะฮะ ด้านหลังก็ต่อโค้ดนะฮะ เหรียญนี้เนื้อทองแดงจะต่อโค้ดด้านขวานะครับ รันเลข number นะครับ42669นะครับ42664นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็นทองแดงบริสุทธิ์ครับนะทองแดงก็แรงได้ครับนี่เป็นงานของวัดจัดสร้างเองนะครับ มาดูเหรียญที่2ครับ อันนี้คือเป็นรายการลุ้นก็คือลุ้นเลขนะฮะ เขาจองมาผมไม่ได้ไปจองเขาหรอกนะครับผมก็ไป รอซื้อราคาบวกกับเขามานะครับเพื่อมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับได้ชมพระแท้ๆกันนะครับ นะก็มาชมกันนะครับ ผมเปิดดูใน YouTube ผมไม่เห็นมีใครรีวิวนะครับผมอยากเห็นนะครับ ยังไม่เห็นมีใครรีวิวผมน่าจะเป็นช่องแรกละมั้งนะ ที่รีวิวเหรียญรุ่นนี้นะครับเสมา5รอบหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์เหรียญรุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกออกมาได้ประมาณ2เดือนนะน่าจะ1เดือนหรือ2เดือนที่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะประมาณ 1-2 เดือนที่แล้วนะครับ หน้าคมๆอย่างนี้เลยลูกค้าเห็นไหม นะชัดเจนนะลูกค้านะ พระแท้ต้องมีลูกกระเดือกครับ เห็นไหมฮะ ทำไมกล้องไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งครับ นี่ลูกค้า ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะฮะ ซุ้มพระพุทธของเราครับ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ประทับบนดอกบัวครับ ครับ ชัดเจนนะครับ ด้านหลังครับ รันเลข number 56885 ครับ อันนี้จะต่อโค้ดทองแดงเหรียญนี้จะต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ ต่อโค้ดทางด้านขวาเช่นกัน แต่ว่าลักษณะของโค้ดเดี๋ยวดูทองแดงเหรียญนี้ก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ จะเป็นเหมือนผอผึ้งเอียงๆนะครับเขาเรียกโค้ดอะไรผมไม่แน่ใจเนี่ยเป็นยันนะลูกค้าก็ดูเอานะครับ ส่วนเนื้อสัตตะเนี่ยเขาจะตอกนะครับ ลูกค้าใช้เทคนิคการจำเอาเนาะผมก็มารีวิวให้ชมกันนะครับ ส่วนเนื้อสัตตะต่อโค้ดทางด้านขวาครับด้านซ้ายครับผมนะส่วนเนื้อทองแดงต่อโค้ดทางด้านขวาครับนะฮะก็มีโค้ดแค่ตัวเดียวนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับลูกค้าดูเอานะครับ นะครับโอเคครับลูกค้าดูเอาเนาะครับชัดเจนนะครับ เสมา 5 รอบนะครับ เก็บได้แน่นอนครับนะเป็นงานวัดสร้างเองด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญฉลองอายุวัฒนมงคล 5 รอบนะครับ พระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโขนะครับ วัดประดู่พระรามหลวงนะจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ วัดจัดสร้างเองเก็บได้อยู่แล้วงานสบายๆลูกค้านะครับ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมแบ่งปันให้ผมมีอยู่3เหรียญนี่แหละนะครับนะก็เดี๋ยวทักมาคุยกันนะครับ ผมก็ได้มาราคาสูงอยู่นะครับเดี๋ยวจะแบ่งให้ราคาแบ่งปันนะครับ พระสวยๆอย่างนี้นะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ